เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะเหตุการณ์จี้ชิงทองคราวนี้คนร้ายบุกเดี่ยวมาใช้เวลาเพียงสามสิบวินาที
ไม่ถึงนาที
ไม่ถึงนาทีกวาดทองไปถึงสิบสามบาทนะฮะแล้วมีภาพวงจรปิดคุณผู้ชมจับภาพเหตุการณ์คนร้ายไว้อย่างชัดเจนเลยนี่ฮะ ตั้งแต่เข้ามานะฮะคุณผู้ชมดู
เอาชักมีดออกมาด้วยนะคะ
หน้า
ทุบกระจกใช่ไหมคะ
ทันทีเลยฮะ
โอ้โห แล้วก็ออกไปเลย
แล้วก็ออกไปเลยเนี่ยครับแป๊บเดียวจริงๆนี่
โอ้ แปลว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องทุบกระจกตู้ไหนด้วย
มีจุดที่น่าสังเกตคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะฮะคนร้ายเนี่ยใช้เวลารวมอันนี้คือโรงรับจำนำแม่วันนีอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีนะฮะใช้เวลาทั้งหมดสามสิบวิกวาดทองไปหนักรวมสิบสามบาทมีสร้อยคอทองคำสามบาทสามเส้นหนักสองบาทอีกสองเส้นลักษณะนะฮะคุณผู้ชมฮะ เป็นผู้ชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำหมวกกันน็อกสีน้ำเงินมีการมีใส่แมสแล้วก็ใส่กางเกงยีนรองเท้าแตะสีดำขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ที่หน้าโรงรับจำนำก่อนหลังจากนั้นเดินเข้ามาแล้วตอนแรกเนี่ยมือซ้ายชักมีดออกมาขู่พนักงานแป๊บหนึ่งเลย
อืม ค่ะ
แต่มือขวาเนี่ยเอาค้อนออกมาทุบทันทีที่กระจกตู้นะฮะแล้วก็รีบคว้าทองหลบหนีไปตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นแต่ทีนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปเก็บหลักฐานก็จะมีพวกลายนิ้วมือบนสร้อยคอที่ คนร้ายเนี่ยเอาไปไม่ได้
คือจับแล้ว
ใช่แล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะฮะตำรวจคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเข้ามาดูลาดเลาที่โรงรับจำนำแห่งนี้มาก่อนแล้ว แต่มีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสังเกตยังไง คนร้ายรู้ได้อย่างไรว่ากระจกด้านหน้าตู้โชว์ไม่ใช่กระจกนิรภัย
อ
แต่คุณผู้ชมลองลองคิดถึงตัวเองสมมุติว่าจะไปทุบตู้เนี่ย
ื ม ค่ะ
เดินเข้ามาเนี่ยระดับเอวเนี่ยเอาค้อนมาทุบเราจะทุบด้านหน้าตู้หรือจะทุบบนตู้อ่ะ
นั่นน่ะสิ เออเนาะเป็นเรา
แต่เขาเข้ามาปุ๊บเร็วมากแล้วรู้เลยว่าจะต้องทุบด้านหน้า
โอ
เออซึ่ง้ด้านหน้าไม่ได้เป็นกระจกนิรภัย
คือถ้าเป็นเราทั่วไปอ่ะเราก็ต้องทุบไปตรงๆ
นะฮะ ข้างบนใช่
ทุบข้างบนใช่
ซึ่งข้างบนน่ะเป็นกระจกนิรภัยไงแต่เขาทุบืด้านหน้าเออมันก็น่าสังเกตนะฮะสองทำไมทางร้านเปิดประตูด้านหน้าอ้าเอาไว้แบบว่าไม่มีระบบป้องกันแล้วคนร้ายก็เดินเข้ามาแบบนี้ได้สะดวกสบายเลย
อ ม
ทีนี้คืบหน้าล่าสุดวันนี้ครับพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยสุวรรณกูลผู้กำกับการสภ.ศรีราชาชลบุรีเรียกเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.ศรีราชาประชุมความคืบหน้าคดีนะครับเพื่อจะเร่งติดตามตัวคนร้ายโดยร่วมกับทางตำรวจสืบสวนภูธรภาคสองแล้วก็ทางชุดสืบสวนภูธรจังหวัดชลบุรีดูประกอบข้อมูลวงจรปิดเส้นทางรอบร้านที่เกิดเหตุโรงรับจำนำที่เกิดเหตุแล้วก็เรียกสอบพนักงานร้านเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันมีข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตไว้อย่างที่เราบอกไปนะฮะหลักฐานในที่เกิดเหตุปรากฏว่าตอนพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบเนี่ยคนร้ายสวมถุงมือฮะก็เลยทำให้เก็บรอยนิ้วมือคนร้ายไม่ได้แต่คนร้ายเนี่ยน่าจะมีข้อมูลของโรงรับจำนำไม่มากก็น้อย
อืม
การสอบสวนในครั้งนี้จะสอบสวนถึงลักษณะของคนร้ายว่าเคยมีพนักงานที่ทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยรูปพรรณสันฐานมันใกล้เคียงกับคนร้ายหรือเปล่า หรือว่ามีลูกค้าที่เคยมาใช้บริการก่อนหน้านี้ ที่ลักษณะแบบนี้คุ้นหน้าคุ้นตาบ้างไหม
ค่ะ
ตำรวจบอกขอเวลาไม่นานเดี๋ยวน่าจะได้เบาะแสคนร้ายนะฮะ